รักสุขเย็น Studios ภูมิใจเสนอ
เล่นได้ว่ะ
นี่คือเสริญ และนี่คือทิพย์ทั้งคู่เป็นคนนครศรีธรรมราช เขาและเธอมาเจอกันได้
พ่อแม่นายอ่ะ
เพราะ
ไม่มีวิดีโอ present ด้วยเหรอวะ
อยากจะแนะนำให้รู้จักกัน
โคตรเท่เลยว่ะ
เขาและเธอก็รักกัน ดูแลกัน ตลอดไป จบ
โหรักสุขเย็นนี่มันมีมาตั้ง40 ปีแล้วเหรอวะโคตรเก่าแก่เลยว่ะ
หนึ่งสองสามรอยยิ้มดีๆครับผมขอบคุณครับเลื่อนลงก่อนครับ ชิดกันหน่อยทั้งคู่จับมือกันครับจับมือกัน